Good morning, everyone, and welcome you guys to our English classroom with ครูพี่จินค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้านักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูพี่จินนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาชี้แจงเนื้อหาที่เราจะ Home Study กันนะคะ ก็เนื่องจากช่วงของมาตรการโควิดนะคะ เราก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ กับการจัดการเรียนการสอน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้พวกเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่คุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัด So first of all, let's learn about English alphabet. ก่อนอื่นเรามาเรียนเรื่อง English alphabet กันก่อนค่ะ English alphabet นะคะ ก็คือตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 26 ตัวนะคะ มีทั้งหมด 26 ตัว แบ่งออกเป็นเสียงพยัญชนะ 21 ตัว และเสียงสระ 5 ตัว ดังต่อไปนี้ค่ะ Consonants หรือเสียงพยัญชนะนะคะ เป็นพยัญชนะในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 21 ตัวนะคะ ได้แก่ตัว B B C K D D F G G H H J J K K L L M N P P Q Q R R S T T V V W W X Y Y แล้วก็ตัว Z หรือเสียง Z Z นั่นเองค่ะ ส่วน vowels นะคะ vowels แปลว่าสระนะคะ เป็นสระเดี่ยวในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 5 ตัว ได้แก่ A นะคะ E I O แล้วก็ U ค่ะ ซึ่ง A นะคะจะให้เสียง อะ อา แอะ แอ ส่วน E ให้เสียง เอ เอ I จะให้เสียง อิ กับเสียง I O จะให้เสียงอกับเสียงอ และ U ให้เสียงอุกับอูค่ะ